เอ้ย เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็นำมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของคลิปเรียว ไอ จี กันเนาะอ่านะครับตอนที่เป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆเลยเนาะอ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะผมเรากดเข้ามาที่ Google เนาะก็กดเข้าไปเลยที่ Google เนาะแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เอช เอ็ม ดาวน์โหลดคอมแบบนี้เนาะแล้วพิมพ์ค้นหาตามกันได้เลยนะผมก็พิมพ์มาแบบนี้เนาะอ่ะก็พิมพ์ไป อ่ะพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาแบบนี้แล้วผมก็จะได้เข้ามาในเว็บไซต์แบบนี้แล้วผมในเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกดสมัครสมาชิกกันด้วยแล้วผมใครจะไม่มีสมาชิกก็ลองมากดสมัครกันได้เลยครับผมเราก็สมัครกันไปเนาะ อ่ะพอได้กดสมัครไปแล้วที่หน้าต่างของการสมัครเขาก็จะมีเรื่องกรอกชื่อกรอกเมลกรอกรหัสผ่านหลังไปแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็มาตีที่ตรงข้างล่างนี้ไปผมเรากดสมัครไปเนาะทีนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครไปได้แบบที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่เป็นสมาชิกกันอยู่แล้วต้องลงชื่อใช้งานเราก็กดลงชื่องานที่ตรงด้านนี้ก็ไปได้เลยนะผมเรากดลงชื่อใช้งานไปเนาะเรากดไปได้เลย กดไปนะครับผมอ่ะพอแล้วเข้ากันไปแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้หน้าต่างเดิมเว็บไซต์ก็จะมีหน้าต่างไปแบบนี้แล้วผมก็จะมีหมวดหมู่แล้วผมอ่าหน้าต่างไปแบบนี้กับเราสามารถที่จะเลือกสั่งกันได้หรือว่าจะมียอดเงินถุงบนตรงนี้กับเราสามารถที่จะเลือกสั่งกันได้เนาะอ่าหรือว่าใครถ้าอูที่เป็นมียอดเงินแล้วจะเติมเงินก็เรามากดที่ตรงนี้กันได้ที่คำว่าเติมเงินเนาะอ่าก็กดไปได้เลยอ่าถ้าพอได้กดเข้ามากันที่เติมเงินหน้าต่างจะเติมเงินจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินได้เนาะแล้วแต่มีช่องทางของการเติมเงินที่กับเราจะสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปผมเพิ่มช่องทางการเติมเงินกันได้ด้วยผมไปแบบนี้เลยเนาะจะมีช่องทางการเติมเงินแบบสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet คริปโตเคอเรนซีหรือ Perfect Money อะไรแบบนี้ผมให้เราได้สามารถที่จะเลือกทำการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะแล้วก็เลือกไปได้เลยผมสำหรับช่องทางการเติมเงินเนาะแบบนี้เลยอ่ะหรือว่าใครนะผมที่มียอดเงินกันอยู่แล้วเราก็เติมเงินไปได้แล้วผมเติมเรากดกลับมาที่หน้าต่างเว็บไซต์เราก็ได้เลยผมเรากดกลับมากันเนาะอ่ะแล้วพอได้กดกลับมาที่หน้าต่างเว็บไซต์เราทีนี้เราเลือกหมวดหมู่บริการซึ่งต้องการทำการกันได้เลยเราผมเรากดเลือกไปเลยนะที่หมวดหมู่นะผมอ่ะพอได้กดกลับมาแล้วที่หมวดหมู่หมู่หมู่ก็มีบริการแบบนี้กับเราสามารถที่จะเลือกกันได้เราก็เลือกกันได้เลยนะผมเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดวิวของคลิปเลย ไอ จี เราก็เลือกกันเลยเนาะ อ่ะพอเลือกก็ไม่ได้แบบนี้แล้วคราวนี้เราก็เลือกที่บริการกันต่อผมเราก็เลือกไปเลยเนาะอ่าเลือกบริการนะผมบริการไม่เป็นแบบนี้เลยให้เราได้เลือกเราก็เลือกไปแล้วผมกดเลือกไปทันทีเดี๋ยวต้องการนะผมก็กดไปอ่ะแล้วพอเลือกไปได้แบบนี้ทั้งหมดบริการทีนี้เรากดกลับมาของที่คลิปวิวของไอคลิปเรียว ไอ จี ของเราผมจะเลือกเป็นคลิปนี้แล้วกันเนาะกดไปผมแล้วก็คัดลอกลิงก์ อ่าแล้วพอได้ลิงก์คลิปเรียว ไอ จี เรากลับมาแล้วให้ลิงก์มาวาง พอนี้ไม่ได้แบบนี้เราให้เราเสร็จจำนวนต้องการจะเพิ่มไปเลยนะผม อ่าแล้วพอได้เท่าไหร่พอได้เสร็จจากนี้แล้วก็ดาวน์โหลดได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลย อ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้นะครับผมว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วแบบนี้เนาะถ้าที่ง่ายๆก็เป็นการสั่งซื้อชิ้นแรกแบบที่เรียบร้อยแล้วเราผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะอ่ะหรือว่าใครที่ได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์แล้วผมว่าออเดอร์เป็นยังไงผมเราจะการสั่งซื้อกันไปเสร็จเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้นะผมที่ประวัติการซื้อนะให้เรากดเข้ามาดูกันได้เลย อ่ะแล้วพอได้เข้ามาดูแล้วที่ประวัติการซื้อประวัติการซื้อเขาก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะอะไรเดี๋ยวออเดอร์อะไรแบบนี้กับเราสามารถที่ดูก็ได้ด้วยเนาะอ่ะอย่างออเดอร์ที่ลงไปเจ้าคนนี้ทางเว็บไซต์ผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีการแจ้งบอกออกมาเนาะว่ากำลังประมวลผลกำลังดำเนินการนะตัวนี้ผมเราก็รอไปก่อนสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะอ่ะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาดูยอดออเดอร์กันแล้วว่าออเดอร์เป็นยังไงผมเรากำลังรอกันอยู่แล้วก็สนใจบริการเนี่ยเสริมเพิ่มเติมด้วยเนาะหรือว่าใครที่กำลังทำการอะไรกันอยู่แล้วก็สนใจบริการเสริมเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดเข้าไปตรงนี้ได้ที่เขาว่าบริการทั้งหมดเนาะเรากดเข้าไปก็ได้เดี๋ยวบริการทั้งหมด อ่ะก็ว่าได้กดเข้ามาแล้วที่หน้าต่างบริการด้านบนหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วผมก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการดูบทปูบริการการเพิ่มเติมคนได้เนาะหน้าต่างตรงนี้เขาก็จะเป็นการโลบทบูบริการให้กับเราเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ทำดีมากมายเป็นแบบนี้เลยเนาะใครสนใจที่จะทำบริการอะไรผมการอันไหนเราก็สามารถเติมกันได้แล้วก็ทำการกันได้เลยเนาะ อ่ะหรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่กำลังดูบทบูบริการอะไรกันอยู่แล้วก็รู้ว่ากำลังทำการอะไรกันอยู่แล้วก็มีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออยากจะแจ้งปัญหากับแอดมินทั้งหมดใครที่เกิดปัญหาเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ผมได้เข้ามาตัวเนาะถ้าเขาได้กดเข้ามากันแล้วที่คำว่าตั๋วผมได้จองตั๋วในการแจ้งปัญหากับแอดมินก็จะเป็นอย่างนี้เลยผมเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็แจ้งปัญหาแอดมินได้ง่ายๆเป็นแบบนี้เลยเนาะก็เพียงเราได้มาพิมพ์หัวข้อแล้วผมพิมพ์ข้อความตรงนี้ไปเพื่อเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินนะผมพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วเรากดส่งตั๋วไปตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินได้ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็ทำแบบนี้กันไปเนาะอ่ะหรือว่าใครผมที่ได้ผมไอ้แจ้งไอ้ที่ได้ใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยนะผมไม่จำเป็นต้องมาแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะใช้งานกันไปตามปกติแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาเนาะเผื่อๆใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนเราคนรู้จักด้วยผมในส่วนของการใช้งานเว็บไซต์เนาะใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักอยากจะแนะนำให้เขาไม่ใช้งานเว็บไซต์ก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนก็ได้แบบอย่างลองปีที่กดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วที่คำว่าแนะนำเพื่อนก็ได้เข้ามากันแล้วที่แนะนำเพื่อนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วเราแนะนำเพื่อนก็ได้แบบง่ายเลยเนาะได้กดคลิกเข้ามากันแล้วก็มาทับล่องลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้เขาได้เข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เพื่อบริการสบายมันก็ทำอะไรต่างๆเนาะผมในเว็บไซต์เท่านี้ก็เป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบที่เรียบร้อยแบบง่ายเลยเนาะ ก็ตามแบบนี้เลยผมสำหรับขั้นตอนการแนะนำเพื่อนเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ลองกลับมาดูที่ยอดอ่ายอดยอดวิวของคลิปเรือ ไอ จี เรากันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะก็ลองกลับมาดูให้ดูดีหน้าจอดูแล้วผม ภายในนี้เลยผมหลังจากทำการสั่งซื้อไปนั่นเราสักครู่ตอนเหมือนตอนนี้ยอดวิวของคลิปเรือ ไอ จี เราว่าได้กำลังลงการเพิ่มมาจนใกล้จะสิบแบบนี้แล้วผมก็เพิ่มมาเป็นหกสิบห้าแบบนี้แล้วเนาะก็ให้เรากันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องไปใจร้อนอะไรมากมายแล้วก็ลองเกินเกินไอ้กำลังดำเนินการแล้วก็ขึ้นขึ้นมาแบบนี้เราเห็นแล้วก็ลองกันไปก่อนสักครู่เลยนะผมแบบนี้เลยเนาะ ก็ตามนี้นะผมจากขั้นตอนการทำนะเดี๋ยวใครที่สนใจอยากจะเข้าไปทำตามแต่ผมได้แปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ผมได้ท่านเลื่อนเข้ามาแล้วก็ทำตามกันได้แบบง่ายเลยเนาะอ่ะแต่ในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรบ้างผมต้องฝากผมมาถึงเป็นทีเดียวแล้วกันเนาะอ่ะเพื่ออะไรนะผมเพื่อใครที่ได้เข้ามาติดตามผมกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาอะไรยังไงผมก็อย่าเพิ่งที่จะโวยวายกันไปผมในส่วนเว็บไซต์ก็มีให้แจ้งปัญหากับบินแต่ผมบอกไปผมก็เขาไปแจ้งปัญหากับบินได้ก่อนแล้วผมก็จะโวยวายเนาะอ่ะตามแบบนี้ก็เลยแล้วผมส่วนวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาแล้วหมูแต้มผมรอจนเสร็จแต่มันก็เบื่ออันนี้สักพักเนาะผมต้องรีบไปกันก่อนผมเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปแล้วก็ไปไว้ก็ฝากไว้ไปทีเดียวด้วยกันเนาะพูดอะไรผิดไปทำอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยสำหรับวันนี้หรือว่าทำดูกันไปแล้วก็ให้อภัยกันได้นะดูจุดจุดตอนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะก็ขอบคุณ